จัดมาเลยพี่มันไม่มีแฟด มันไม่มีแฟดพี่แหมเหลี่ยมอย่างนี้หัดมาใหม่หนู พี่เม้ง ผมฆ่าพี่เม้งได้ผมฆ่าพี่เม้งได้ โอ้คุมคีบให้ดีๆโอ้โห โอ้โห ดีแล้วอยู่คนละฝั่ง <laughs> เอ้ยดีแล้วอยู่ฝั่งเดียวกัน
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นสำหรับในส่วนตัวของ Senhime นะครับ Senhime นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าหญิงนี้นะครับผมที่อยู่ในส่วนตำแหน่งของ mage นะครับเลนที่เอาไปก็ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของเลนกลางนะครับผมแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่ของเขาจะเอาไปยืนเลนบนกัน แต่มันก็น้อยแบบน้อยมากๆกันนะความยากของตัวนี้นะครับก็3ลูกไฟทั่วๆไปนะครับความยากอยู่ที่ปานกลางนะครับ Senhime เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีช่วงนึงนะที่ตัวมัน buff หรือ rework skill ใหม่นี่แหละช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบตัวนี้มันแบบ high มากๆเลยนะเพราะตัวมันค่อนข้างที่จะขี้โกงระดับนึงเลย แต่ไม่รู้ปัจจุบันนะว่ามันยังจะว้าวขนาดนั้นอยู่หรือเปล่าเพราะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ด้วยนะ skill ของ Senhime จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของตัวละครมาอย่างเช่นเคยกันเลยนะครับผมจุดเด่นนะครับเสียงคลื่นเมื่อตัวของเรานะครับใช้ skill โดนศัตรูจะสร้างสัญลักษณ์ที่เรียกว่าเสียงคลื่นนะครับผมไว้ที่ตัวศัตรูนานประมาณ 7 วินาที แล้วก็ถ้าหาก ulti ของเราไม่ได้ติด cooldown อยู่นะครับและศัตรูรอบๆตัวของ Senhime นะครับโดนเอฟเฟกต์ประเภทควบคุมต่างๆ จากเพื่อนร่วมทีมหรือไม่ว่าจะเป็นจากไหนก็ตามนะก็จะสามารถสร้างสัญลักษณ์เสียงคลื่นเพิ่มเติมอีกได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ตัวของ Senhime นะครับจะสามารถใช้ skill 1หรือ ulti สังหารศัตรูที่มีสัญลักษณ์เสียงคลื่นนะครับแล้วก็มี HP ต่ำกว่าที่กำหนดได้ทันทีเลยนะเอาง่ายคือมันจะมีขีดหลอดให้เราดูว่าเลือดอยู่นะครับผมไอ้ขีดตรงเนี้ยถ้าเลือดมันต่ำกว่านี้เรานะครับจะสามารถใช้ skill 1หรือ ulti เพื่อทำการสังหารศัตรูได้ทันทีเลยนะและส่วนของตรงนี้นะครับมีตัวคูณของ Max HP ของศัตรูด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากตัวของ Senhime นะครับไม่ได้อยู่ในสถานะการต่อสู้หรือไม่ได้ fight อยู่นะมันจะมี skill พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือ skill ที่มันเป็นรูปคลื่นอันนี้นะครับผมเรานะครับสามารถกดใช้ skill นี้ได้ จะเป็นการขี่ขึ้นน้ำนะครับออกไปข้างหน้าในส่วนของนี้เราสามารถบังคับทิศทางได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำนะครับจะสามารถสร้างความเสียหายเวทได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวของเรานะครับสามารถลงจากน้ำก่อนเวลาได้ แล้วก็ในส่วนของตัวคลื่นนะครับก็ยังจะสามารถเคลื่อนที่ไปได้ข้างหน้าอีกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ศัตรูที่โดนคลื่นนะครับก็จะได้รับเอฟเฟกต์ slow อีก 60%ด้วยนะนานทั้งหมด 1 วินาทีนะครับ skill ที่1นะครับพันคลื่นเมื่อเรากดใช้นะครับ Senhime นะครับจะทำการชาร์จพลังแห่งน้ำในระยะเวลาสั้นๆนะครับผมพร้อมกับปล่อยออกไปยังทิศทางที่กำหนดสร้างเป็นความเสียหายเวท และก็จะได้รับ stack เพลงเศร้ามา 1 ขั้น ในส่วนของตรงนี้ถ้าโดนเป้าหมายทั่วไปนะมันจะได้มา 1 ขั้น แต่ถ้าหากโดนชิกิมิศัตรูนะครับเราจะได้ 3 ขั้นเลยนะครับผมบวกกับของเก่าที่เราใช้ skill โดนด้วย ก็จะเป็นทั้งหมด 4 ขั้นนะครับผมโดย stack ดังกล่าวจะขึ้นให้เราดูบน status ของตัวละครเลยนะครับในส่วนของนี้น่าจะเป็น stack ถาวรนะเพราะมันไม่มีระยะเวลาให้เราดูนะครับผมปึ๊บมันจะเด้งทีละ 4 เลยนะโดนชิกิมินับ 3บวกกับใช้ skill โดนบวกอีก1นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นเป้าหมายทั่วไปก็จะได้แค่1นะ stack เพลงเศร้าวันนี้นะครับผมแต่ละขั้นนะครับจะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ max HP ของ passive เสียงคลื่นได้นะครับ ในส่วนของนี้มันจะเพิ่มแบบน้อยมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าหากเราใช้ skill โดนบ่อยๆนะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์ของ passive เสียงคลื่นนะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับผมถ้าเราใช้โดนบ่อยๆนะแล้วเมื่อ stack นะครับครบที่ 100 ขั้น จะทำให้บ่อน้ำพุของเรานะครับจากที่มันจะเป็นการค่อยๆ heal ใช่ไหมมันจะเปลี่ยนเป็นการ heal ทันทีเลยนะครับทันทีที่เราเข้าบ่อเลยนะ โดยมันจะมีออร่าบ่อเพิ่มขึ้นมานะครับผมจากตอนแรกมันจะเป็นแบบล้นๆอย่างนี้ แต่พอเรา stack ครบ 100 ปุ๊บบ่อน้ำพุมันจะมีออร่าประมาณนี้นะครับผมเวลาเราเข้าบ่อไปมันจะเป็นการ heal แบบเด้งขึ้นมาก้อนเดียวเลยนะ จากปกติที่จะเป็นแบบค่อยๆ heal นะครับผม skill ที่2นะครับผมคลื่นสมุทรมายาเมื่อเรากดใช้แล้วนะครับผมจะทำการปล่อยกระแสน้ำวนออกไปยังทิศทางที่กำหนด สร้างเป็นความเสียหายเวท แล้วก็จะสร้างเอฟเฟกต์ยกลอยพร้อมกับ stun ศัตรูที่โดนนะครับผม 1 วินาที แก่ศัตรูที่โดนตัวแรกเท่านั้นนะครับผมในส่วนของตัวอื่นๆนะครับจะเปลี่ยนเป็นโดนเอฟเฟกต์ slow แทนนะครับผม 1.2 วินาที แล้วก็ทุกครั้งที่ skill นี้นะครับโดนศัตรูตัวของน้ำวนที่เราเสกขึ้นมานะครับผมมันจะสามารถเพิ่มระยะให้ตัวเองได้ประมาณนึงนะครับผมในส่วนของนี้ถ้ามันโดนแบบเป็นทอดๆต่อไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มได้แบบไกลมากๆเลยนะแต่ผมจะยกตัวอย่างให้เป็นประมาณนี้นะครับผมระยะของ skill อ่ะมันสุดอยู่แค่นี้ใช่ไหมแต่พอเราใช้ skill ออกไปแล้วถ้าแบบมันโดนศัตรูตัวถัดไปอ่ะมันจะทำการต่อระยะไปแบบไกลมากๆเลยนะครับผม skill ที่3นะครับผมคลื่นนิรันดร์เมื่อเรากดใช้แล้วนะครับผมจะทำการเรียกกระแสน้ำออกมาในบริเวณที่เรากำหนดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะสร้างความเสียหายเวทพร้อมกับ slow เป้าหมายที่โดนกระแสน้ำนะครับผมอีก 35% นาน 1 วินาที พร้อมกับจะทำการสุ่มเรียกปะการังมาไว้ในบริเวณรอบๆของ skill ด้วยนะครับปะการังนะครับผมจะมีระยะเวลาอยู่ในสนามได้นานสูงสุด 4 วินาทีนะครับโดยปะการังแต่ละอันนะครับผมจะสามารถสร้างความเสียหายเวทพร้อมกับ slow เป้าหมายที่สัมผัสโดนได้อีกนะครับผม 50% นาน 1 วินาที Ultimate Skill นะครับผมคือมหาสมุทรเหมัน เราจะสามารถใช้ skill นี้ได้ก็ต่อเมื่อมีศัตรูในสนามนะครับที่มีสัญลักษณ์ของเสียงคลื่นอยู่นะ แล้วก็เมื่อเราทำการกดใช้ skill นี้นะครับผมจะทำการชาร์จพลัง และสร้างทะเลเยือกแข็งโดยมีศัตรูที่มีสัญลักษณ์เสียงคลื่นเป็นจุดศูนย์กลางนะครับผม แล้วก็ทุกๆ 0.4 วินาทีจะสร้างความเสียหายเวทเล็กน้อยพร้อมกับสร้างเอฟเฟกต์ slow ศัตรูที่อยู่ในรัศมีด้วยนะครับผม 50% และก็ระหว่างที่ตัวเราชาร์จนะครับผมตัวของเราจะไม่ตกเป็นเป้าหมายนะ แล้วก็เมื่อเราทำการชาร์จเสร็จแล้วนะครับผมเราจะทำการทะลวงทะเลออกมานะครับผมสร้างเป็นความเสียหายเวทขั้นรุนแรง และก็จะสามารถสร้างเอฟเฟกต์ยกลอยแก่ศัตรูอยู่ในรัศมีได้นะครับผมพร้อมกับจะทำการปล่อยกระแสน้ำออกไปรอบๆเป้าหมาย เพื่อจะเป็นการสร้างความเสียหายเวทแยกอีกทีนะครับ
妖怪に耳を傾けなさい。
ปึ๊บ แล้วก็ตัวของเราหลังจากที่เราทำการกระแทกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของเราจะสามารถกดเคลื่อนที่ได้นะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ skill ของตัว Senhime หน้าที่ของ Senhime นะครับผมก็เป็นในส่วนของ mage ทั่วๆไปเลยนะ ตัวของ Senhime นะครับสามารถใช้ skill poke ได้แบบอย่างดีเลยครับ ก็คือในส่วนของ skill 1นะระยะมันค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลย แต่ส่วนของตัวนี้คนใช้ก็ต้องใช้แบบช่ำๆหน่อยนะ เพราะมันจะมีบางจังหวะที่ศัตรูสามารถหลบได้นะครับผม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ สามารถโซนได้ดีระดับหนึ่งเลยด้วย skill 3 ของเรานะครับผมไอ้ปะการังเนี่ยถ้าศัตรูมันเหยียบมันก็โดน effect slow ได้ไง เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถสร้าง CC หมู่ระดับขั้นเทพได้นะครับผมถ้าหากเราแบบ fight นัวๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราเลือกเป้าหมายที่มีสัญลักษณ์เสียงคลื่นเป็นจุดศูนย์กลางแบบดีๆเนี่ยเราสามารถกระแทก team fight อีกฝ่ายให้แบบยกลอยได้แบบ 5 ตัวก็ยังได้เลยนะครับผมถ้าเราแบบหาจังหวะดีๆนะ combo ของ Senhime นะครับผมในส่วนของตัว Senhime จะเรียกได้ว่ามี combo ไหมมันต้องบอกว่าเป็น trick ในการใช้ skill ซะมากกว่านะครับผมเพราะตัวของ Senhime ไม่มี combo ตายตัวนะ เน้น poke จนใกล้ตายแล้วค่อยกด ulti ประมาณนั้น key หลักของ Senhime เลยก็คือ skill 1นะครับผมถ้าเราใช้ skill 1โดนบ่อยๆเราก็จะสามารถรี damage ออกมาได้นะแล้วก็ในส่วนของ skill 2และ skill 3นะครับเอาไว้รักษาระยะของตัวเอง และก็เอาไว้ save ตัวเองนะครับผมถ้าเราโดนอีกฝ่ายล้วงเราก็ใช้ skill 2ทำให้ศัตรูมายกลอยขึ้น ถ้าหากศัตรูมันแบบอยู่ระยะไกลๆเงี้ยเราก็ใช้ skill 3ปวดศัตรูไปได้นะครับผมเพราะศัตรูมันค่อนข้างที่จะต้องเดินระวังหน่อยนะถ้าไม่อยากโดน damage นะครับในส่วนของ Ultimate Skill นะครับจะเอาไว้ใช้ในตอนศัตรูที่แบบใกล้ตายก็ได้ เพราะมันจะทำงานควบคู่กับ passive ไอเสียงคลื่นนะครับผมเราจะสามารถสังหารศัตรูที่มีเลือดต่ำกว่าขีดที่มันขึ้นให้ดูได้เลยทันทีนะหรือจะใช้ในส่วนของการสร้าง CC มหาศาลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ เราแบบเฮ้ยจังหวะเนี้ยมันแบบยืนออกันแบบหนักหน่วงมากเลย แล้วก็ทำการกระแทก ulti ไปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นการสร้าง CC ให้กับเพื่อนร่วมทีม เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมเข้าไปทำ damage หรือทำอย่างอื่นได้แบบมากขึ้นนะเพราะไงสักเกมนี้มันก็เล่นเป็น 5 ทีมอยู่แล้วนะครับผมหรือจะใช้เอาไว้ตามศัตรูก็ได้นะครับ เพราะในส่วนของระยะ ulti มันค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะ ดูแบบระยะแบบโอ้โห จะไกลอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าแบบอยู่ใน dark map เราจะไม่สามารถล็อกได้นะครับผม ไอเทมของ Senhime นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไอเทม mage ทั่วๆไปเลยนะ แต่อันนี้ผมได้ไปลองเล่นในส่วนของเซตของ top serv มา มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ เน้น spam skill ป่วนศัตรูซะมากกว่านะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สามารถไปออกตามได้นะครับผม แต่ในส่วนของเกมเนี้ยผมจะเน้น poke แบบให้ตายเป็นหลักเลยนะครับผม ค่อยๆสแปมมันไม่ค่อยใช่แนวเราสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไอเทมจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูในส่วนของ gameplay กันอีกทีนะครับ โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Senhime ต่อไปจะเข้าไปสู่ในช่วงของ gameplay ของตัว Senhime นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยนะฮะ รุยอย่างแรกเลยอัพ skill หากินของเราไปก่อนเลยนะฮะ ก็คือ skill 1นั่นเอง แล้วก็ช่วยป่าฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผม ผมว่าเกมนี้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างชนะที่จะสูงมากเลย เพราะ sup ของเราเป็นโมมิจินะครับ แล้วฝั่งเขาไม่ใช่เล่นๆไง แค่ skin ก็แบบ เยี่ยวเล็ดแล้ว <laughs> มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยกลางหายครับพี่ โอ้โห เจอตัวตึงซะด้วย โอ้โหข้าวแมวพุงเก่งจังอะเราอะ ข้าวแมวพุงเก่งอะเราอะ เฮ้ยผมโดนกดเลนเอือเอือเอือ ข้าวแมวพุงเก่งอะเราอะ มันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่าง ผมกำลังจะตายแมรี่ผมกำลังจะตายแมรี่ เออ แกไม่มีทางรอดแล้วอูบุเมะอูบุเมะ วืดไปหนึ่งดอก สวยครับพี่เดียวผม เขาแมวผิดทางหนูเขาแมวผิดทางหนู พี่ใช้คีปบังได้ครับพี่ใช้คีปบังได้ครับ เราเอา skill ไม่ทะลุคีปมาสิฮือฮือฮือ จัดมาเลยพี่มันไม่มีแฟด
เอาสอนพระเจ้าไปแดก
มันไม่มีแฟดพี่แหมเหลี่ยมอย่างนี้หัดมาใหม่หนูบอกเลยตั้งแต่ผมไม่ไต่แรงมา <laughs> ธรรมดาก็ไม่เบบีต่อไปกลับไปเติมเลือดก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปลงไปแกงล่างด้วยคลื่นมหาสมุทรแห่งเทพ เทพน้ำพี่มาแล้วน้องตัดตาดา โอเควันหลังอย่าใช้ตั้งแต่ฐานเอ้ยขึ้นบนขึ้นบนมึงขึ้นบน
敵の式神は消えたみたいだな。
skill ทะลุ creep ไม่ได้ละสิ โอ้ยลูกข้างหน้าข้างหน้า สวย สวยครับพี่แฟดแล้วแฟดแล้วบอกเพื่อนด้วย
敵の式神が消えたようだね。
มันหายครับพี่มันหาย ในภูมิหรือเปล่ามันหายครับพี่มันหาย คลิปก็มาเร็วจังเลยก่อนจะไปแก๊งเราต้อง ค่อยๆเคลียร์เลน อีนี่ก็ตี ยา skill มันไกลจังอ่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงไหมเนี่ย ผมเจอกับแรงแล้วทุกคน แต่แดมแต่แดมแต่แดมแจมว้าวแต่แด แต่แด ระเบิดจากกล บึ้ม เขาไปรับกลางให้เรานะเราก็เคลียร์บนให้เขา เม้งหายเม้งหาย จู้ไปดิจู้ไปดิ
ไม่ชอบชะนี
ลุยมันเลยพี่ เดี๋ยว ทามาโมะอันติไหม อันติล็อก เซนส์อย่าเยอะเราอ่ะเฮ้ยเล่นยากจังวะ ไม่ต้องใช้อันติหรอกนะเพื่อนเรามาช่วยทันอยู่ ตายให้หมด บึ้ม โอ้โหเข้าแมวพุง เข้าแมวพุงเก่งกันจัง เฮ้ยตึงจังวะ โอ้ยทำมาโมมาไม่มา อ่า แต่มันต้องเสี่ยงกันวะ จู้ไปดิ จู้ไปดิ ไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> ผมช่วยได้แค่นี้
味方の石像が破壊された。
ไม่มีใครช่วยการกลางให้ผมเลยคุณโละลงล่างลูก ไม่
味方の石像が破壊された。
แอะแอะแม่จ๋า เดี๋ยวเขาจะมาหลังป้อมไม่ก็ข้างๆป้อมเราโซนไปก่อนเลย เฮ้ยชื่อฟึบฟึบดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล พี่เม้งพี่เม้ง เอาไอ้นี่ไปกิน บึ้ม แม่ มันโคตรจะดูเดือดเลือด เรือบ้าน เอ้ยพี่เมงมาพี่เมงมา
ใครจะมาช่วยเธอได้ 一気当選。敵の石像を破壊した。
พี่เมงมา โอ้มีกี่ลูกเอ้ยโยโกะลูกยืนไม่เป้านิ่งเกิน
สตาร์สปีดสเบิร์ต
หูหูหูรุนแรงรุนแรงจังหวะนี้แหละเราก็ต้อง skill โซนให้เพื่อนๆนะครับผม อย่างแรกเลยถ้าเราโซนได้ก็โซนไป เออ พี่ทำมาโมโนเมะล่วงไปแล้ว พี่เม้ง ผมฆ่าพี่เม้งได้ผมฆ่าพี่เม้งได้ โอ้โหโคตรตึง หายแปลกๆว่ะทุกคน สักหน่อยไหม หายแปลกๆ สวยกับพี่คุมคีบให้ดีๆโอ้โห โอ้โห ดีแล้วอยู่คนละฝั่ง <laughs> เอ้ยดีแล้วอยู่ฝั่งเดียวกันพี่เมงกูโดนล้วงยับเลยต้องอย่างนี้สิค่อยๆกันช่วยกันเล่นช่วยกันแบก แม่ โอ้โหหน้าห่อไปแล้วเกินแต่กลัวเขามีมุดนี่แหละ เอ้ยแล้วแต่น้อยงี้รู้สึกมันจะได้จังหวะ top five อุ้ยแตกเลยยังไม่ทันได้โฟกัสอีกอย่างเลย โอ้ยเรารับ damage ป้อมอยู่เราต้องไปโซนช่วยกันโซน อ้ออ้อ อ้อ อือ ผมเกลียดพี่เมง ผมจะเล่นพี่เมง อุบูเมะแบ่งผมหน่อย ยังไม่ทันได้ใช้ skill อะไรเลย รู้สึกเหมือนเกมจะรู้ผลแพ้ชนะกันที่เรียบร้อยแล้ว พี่มาแล้วน้อง พี่ ทีมอะไรไม่รู้เรื่อง
敵の石像を破壊した。
พี่เมงเกมนี้เขาเก่งจริง รู้สึก MVP ไม่ใช่เราหรอกต้องเป็นพี่อูแม้อยู่แล้วลงยังโหดเลย <laughs> 11.1 โอ้ เลขสวยซะด้วย 111 กดไลค์เพื่อนร่วมทีมหน่อยนานๆทีจะเจอแบบนี้ พี่เมงผมกดไลค์ให้เลยพี่โคตรเก่งเลย โดนพี่อูบุเมะฝั่งผมเล่นสนักเลย ก็ถือว่า GG แล้วกันนะพี่ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังสรุปในส่วนตัวของ Senhime กันเลยนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวละครอย่าง Senhime สำหรับผมว่าเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ skill โซนค่อนข้างที่จะมีระยะที่ไกลพอสมควรเลย ไหนจะพวกไอ้ skill poke จาก skill แรก skill โซนจาก skill 3ไหนจะเป็นการยกลอยจาก skill 2อีกกันตัวที่มาล้วงเราได้แบบดีมากๆเลยนะครับผม ในส่วนของ skill ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีความชำนาญระดับหนึงเลยนะครับ เพราะมันจะมีในส่วนของแอนิเมชันตอนชาร์จ ยังไงก็ใครอยากเล่นก็เอาไปฝึกกันได้นะครับผมเป็นอีกหนึ่ง mage นะครับที่เคยติด meta นะครับผมแต่ปัจจุบันมันก็ยังพอเล่นได้นะถ้า skill แบบดีๆนะโอเคครับเป็นก็บ้างครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็กดไลค์และ Subscribe ให้หน่อยนะครับหนึ่งคลิกของทุกคนคือกำลังใจอันมหาศาลของผมเลยนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดให้มากๆเลยนะครับ thank you ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นติดตามรับชมได้เลยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ
เจอกันในเกมต่อไป